โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดี ท่านผู้พิเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง A King สำหรับวันนี้ผมก็ไม่ได้มาแบบตลกมากนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีเสียงรบกวนอย่างเสียงพัดลมเนี่ย เพราะตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วนะครับ ผมก็ นึกอะไร สนุกสนุกก็โอ้ my god ก็เลยอยากจะมาทำคลิปเจ๊ๆนั่นแหละครับ แบบ enjoy อะเนาะ กูรวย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  กูรวยแล้ว กูรวยแล้ว จะบอกนะ นั่นไง แต่ว่า ไอ้นี่ เอ่อ ผมเล่นเป็นไหม ถามก่อนว่าผมเล่นเป็นไหม โอ้ย รวยจ้ะมาวันนี้เราจะมาเล่นไอ้ด่านนี้สักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ โฮ้ย ไอ้ตัวเนี้ยผมไม่เคยเล่นนะไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้อะที่เรารู้เราเอาระเบิดไป ตัวนี้ไปเผื่อต้องใช้อันติมัน มันจะขึ้นไหมถ้าเราตัวนี้ ขึ้นนี่ซื้อมิ้นท์อะ ผมก็ไม่รู้ก็ไม่เสี่ยงแล้วกันไม่ลอง อือฮึ แล้วก็เอาตัวนี้ไป แล้วก็เอา บัฟบัฟไอ้นี่เลย เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ ไปเถอะ คือ โอ้โหไม่ทันจริงๆว่ะ มันเล่นยังไงผมเล่นไม่เป็นเดี๋ยว อ๋อ ก็ใช้อันติตัวนี้โอ้ย อันนี้เยอะอยู่ อันที่ให้เยอะอยู่ เฮ้ยเล่นไม่เป็นเฮ้ย กูเล่นไม่เป็น อ่าผมลองถอนตัวนี้ดูนะ อ่ะ มันจะทำอะไร ผมไม่รู้นะว่ามันจะทำอะไร ตัวโล่เหรอ มึงทำอะไรให้กูเนี่ย โอ้ย ทำอะไรให้ผมอ่ะผมไม่รู้อะ What the ตอนนี้เราปล่อยมันชนะไปก่อนแล้วกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังไม่รู้ไง อย่างแรกคือเราต้องเอาใบ cover ไป ใช่ละผมจะซื้อมินละ โอเคไป เตรียมใจนะครับวันนี้เราจะมารีวิวมิ้นเลย วันนี้โดยเฉพาะว่าผมจะมาเอ้ยกดดิ อ้าวทำไมผมกดไม่ได้ กดเลย แมมแมม เฮ้ยกดไม่ได้ คุณผู้ชม กดได้ละ แมมอีกแล้วมันกดไม่ได้ผมจะกดเอาเนี่ย ปึ๊บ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 แมมแมมแมม แมมตอบกูที่ไม่เอาก็ได้วะ โอเคตอนนี้ผมเก็ตและเข้าใจมากขึ้นนะครับ What the โอเค เรา ดูเข้าใจนะ อะไรอ่ะคือไม่เข้าใจนะ วันนี้ได้รีวิวตัวใหม่สองตัวเว้ย อย่างแรกที่ผมจะเอาไปคือไอ้ตัวนี้ใช่ไหมอ่า คือมันก็แถมให้อยู่แล้วแล้วก็เอาตัวนี้ cover ไบ cover ต้องมี ต้องมี ตัวนี้ไป ตัวนี้ต้องมี เป็นตัวทำ damage หลัก จะบอกนะมิ้นแม่ใช้อ่ะ เฮ้ยไม่เอาหน้า ให้ใช้มิ้นเถอะ เฮ้ยผมเครียดจริงๆนะไม่ไม่ใช้มิ้นอ่ะ จริงนี่ชิบหายนะครับอ๋อนี่ไงโอ้ตาบอด มองไม่เห็น อือฮึแล้วเราก็เอา อะไรไปดีแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ไปแล้วกัน โอเค จังหวะนี้ผมก็พร้อมพร้อมบวก โอ้ยตังเลยนิดเดียวเอง แต่แป๊บๆมันก็น่าจะลงลงมา ขอดูนะผมจะวางมิ้นแล้วแบบว่า ใบ cover มาก็โดนไป ตอนนี้ได้มือสี่แบบชิวๆมาดิ เดียว โอ้โห แล้วก็โดนโอ้ม มันกินเร็วจังอ่ะ ตัวนี้มันกินเร็วไปก่อน มาแล้ว นี่นะครับที่ผมต้องระวังเนี่ย โอ้ยมันเกิดอะไรแบบนี้มาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ต้องอยู่เออไม่ตายด้วย ตาย ไม่ยอมมาไอตัวนี้ผมยังไม่เคยเห็นนะว่ามันทำอะไรได้ ไม่เห็นมันทำอะไรเลย มา จริงๆแล้วผมยังไม่เห็นมันทำอะไรเลยสักอย่าง อ่ะอยากรู้ว่ามันทำอะไร อันนี้คืออยากรู้ส่วนตัวเลย โอ้ยมินวางไม่ได้ผมอยากได้มิน คือทำอะไรได้อะ การเล่นครั้งแรกของผมนะครับผมอาจจะแบบมึนๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าไอ้สเต็ปนี้ไม่เคยเล่นนะครับ กูโง่เองนั่นแหละยอมรับอืมเข้าใจยัง เข้าใจพวกมึงยัง โอ้ยรำคาญโว้ย มา ผมไม่เคยเห็นมันใช้ เลยนะ งงนะอันนี้งงนะ ไปกด skill ปุ๊บนี่ ยิงอยู่อุ้ยแสนหนึ่งแสนหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่ ถ้ามีมิ้นท์อะ เป็นไงผมมีมิ้นท์ผมตึงละ โอเค ชนะไปดีกูตึง โอเค อะไรวะเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะกันถ้าชอบกดไลค์ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ซะ นี่คือ คำ จากผม